ทุกท่านดู ดูนี่ค่ะ โอ้โห ดู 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 โอ้โห เห็ดเหรอคะเนี่ยทุกท่าน ป๊าดแม่ ไป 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 โอ้ย ลืมสวัสดีพี่น้องเลยค่ะ ขออนุญาตสวัสดีตอนเก็บเลยนะจ๊ะเด้อ โอ้ย มาค่ะ เก็บค่ะ เก็บ มันหลายแท้ค่ะ โอ้ยเนาะ เก็บแบบแน่นๆ เลยจ้ะ โอ้ย โอ้ย ขออนุญาตเก็บเรียงดอกจังซี่เด้อจ้ะเด้อ โอ้ย พี่น้อง โอ้ย โอ้ย มันคืองามแท้จ้ะ <laughs> งามหลาย อ้าว ค่อยๆ เก็บจ้ะ เรียบเรียงพุ้นนะ ป๊าด บักหลายนึงแหม ค่อยๆ เก็บจ้ะ ค่อยๆ เก็บ คันมาผู้เดียวจังซี่มันเก็บได้โดนอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะ โอ้ย ค่อยคือเรียบเรียงจังซี่เนาะ เดี๋ยวเด้อจ้ะ เคลื่อนที่จักหน่อยจ้ะ ข่อยย่านข่อยมื่นอยู่ โอ้ย เกือบได้นอนเก็บแล้วพี่น้องคะ มันหลายโพดโพ เฮีย โอ้ย ขอให้ได้กลุ่มจังซี่หลายๆ เนาะ คือมันสิท้ายปีแล้วเนาะ <laughs> เขาเอิ้นจังใดก็ เก็บเห็ดส่งท้ายปีเก่าจังซี่ล่ะ <laughs> บ่ทันได้ปีใหม่เด้ แต่ว่าอยู่นี่มันหิมะมันสิตกเนาะ ยามปีใหม่ก็ได้ โอ้ยเนาะ เคลื่อนตัว แรงแฮงหลายจ้ะ เด้อ คักหลายจ้ะ ตะกร้านี่ มื้อนี้ใหญ่อีกแล้วพี่น้องจ้า คันมื้อนี้เปลี่ยนตะกร้ามาอยู่ เพราะว่าเห็ดที่เก็บไปบ่ทันได้เฮ็ดอยู่จ้ะ ก็บ่ทันได้เฮ็ดอยู่ เอาไปเก็บไว้นอกเฮือนเนาะ มันจะอยู่ได้โดนหลาย เก็บไว้ก่อน <laughs> เก็บไว้ก่อน พู้นน่ะ พี่น้องจ๋า เบิ่งแน่นั่น โอ้ย เก็บอยู่นี่ก่อน เดี๋ยว เนาะ เก็บยาวๆ ให้เบิ่งเลยจ้ะ โอ้ยเนาะ แมง นู่น ทุกท่านจ้าดู เอาอีกแล้ว เจออีกแล้วจ้า เจออีกแล้ว เจออีกแล้วจ้า อุ้ย เอา สิพยายามเก็บแบบเงียบๆ เด้อจ้าพี่น้องจ้า โอ้ย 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 ข่อยมื่น ข่อยมื่นพี่น้องจ้า ว่าสิเก็บเงียบๆ มื่นเสย โอ้ย เละเบิด โอ้ย เห็ดดำ เห็ดเหลือง เห็ดดำ เห็ดเหลือง ผสมกันไปเด้อจ้ะ โอ้ย กลุ่มนี้พี่น้องจ๋า บ่หลายดอกจ้ะ แต่ว่ามันก็พอได้เก็บอยู่จ้ะ โอ้ย ดอกกำลังแบบเป็นสาวๆ งามๆ เนาะ เร่งเวลาหน่อยจ้ะ ย่านมันมืดไวพี่น้องจ๋า ผู้ใดถามก็เจ๊อยู่จังหวัดสุรินทร์ได้จ้า อยู่สุรินทร์นะจ๊ะ อยู่สุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์จ้า เจ๊ย้ายมาอยู่สวีเดนกับสามีได้จ้าเด้อ เผื่อผู้ใดเข้ามาใหม่บ่ทันได้ฮู้จัก แล้วก็เผื่อบ่ได้ย้อนไปฟังว่าคลิปที่เจ๊เว้าฮอดเจ้าของเป็นจั่งใดแน่เนาะ ชีวิตก็สมบุกสมบันคือกัน อยู่กว่าสิมาฮอดสวีเดนนี่ก็ได้ ชีวิตคนเฮานี่มันก็คักหลายเด้อจ้ะ ผู้ใดที่ว่ามีชีวิตที่ว่าแบบราบรื่นดีเนาะ ก็ดีใจนำ แต่ว่าบ่แม่นชีวิตอีเจ๊พาเพลินดอกค่ะ <laughs> ชีวิตอีเจ๊พาเพลินนี่ อุ้ย แม่คัก ชีวิตเพิ่นน่ะ พาดพี่น้อง ข้อยลืมเห็น พุ้นนะ หลายหลายแม่ อุ้ยเนาะ เฮ็ดจั่งใดสิเก็บทันล่ะพี่น้องจ้า ข้อยว่า มันได้หลายหลายหลายขนาดได้จ้ะ โอ้ย ป๊าด เบิ่งนี่ ให้เบิ่งค่ะ มาเด้อ เดี๋ยวเด้อเจ๊คิดก่อน อยู่ในคอมเมนต์เนาะ พี่น้องบอกว่าอยากสิมาเก็บเห็ดนำเจ๊เนาะ ก็บอกมาได้จ้า แต่ว่าเจ๊บ่ได้แบบรับประกันเด้อว่าสิมีเก็บเห็ดให้เก็บหลายบ่จั่งซี้นะจ้ะ เพราะว่าเห็ดมันบ่ได้ออกแบบนี้ซุปีดอกจ้ะ ออกแน่บ่ออกแน่ แล้วก็ขึ้นอยู่แต่กับบรรยากาศเพิ่นนำเนาะ ขึ้นอยู่กับพยากรณ์อากาศนั่นแหล้ว ข้อยว่าเห็ดมันออกบ่ออกก็ขึ้นอยู่ที่ว่าฝนตกบ่ คันมันแล้งหลายมันบ่ออกเด้พี่น้องจ้า เห็ดมันแห้งเด้อจ้ะ ทางภาคเหนือ หิมะเพิ่นลงแล้วจ้ะ เฮ้ย อันแบบนี้ขออนุญาตบ่เก็บไปเด้อจ้ะ ขอเก็บอันดอกใหญ่ๆ ป๊าดพี่น้องคะ มีแต่ดอกงามๆ เนี่ย โอ้ย คันสิเก็บเห็ดให้มันได้งามๆ เนาะ เก็บทีละดอก <laughs> ยามใดสิแล้วเนาะ เก็บทีละดอก <laughs> โอ้ย งึดหลาย เพีย เนี่ย คันพ้อดอกงามๆ จั่งซี้เจ๊ก็อยากสิเก็บ แบบมันงามๆ เนาะ เบิ่งแน่นั่น งามหลายค่ะ เพีย คันผู้ใดสิเข้าป่าเห็ดนี่ ต้องแบบ มักเข้าป่าอีหลีเด้พี่น้อง เจ๊ว่าเนาะ คันผู้ใดบ่มักเข้าป่ามันบ่ม่วนเด้ อีหลีเด้อค่ะ อันนี้ความรู้สึกส่วนตัว น้องสาวเจ๊นี่ โอ้ยเนาะ เพิ่นบ่ค่อยทนดอกค่ะ คันย่างไกลปานนี้ เพิ่นบ่ทนเด้ เว้าพื้นน้องสาวเจ้าของ <laughs> ข่อยหัวเพิ่นซะก่อน <laughs> เว้าพื้นน้องสาวเจ้าของ โอ้ยเนาะ เพิ่นน่ะ เพิ่นย่างบ่ได้ไกลปานเจ๊ดอกจ้ะ คันเจ๊นี่มักเข้าป่าเนาะ เจ๊นี่อยู่ป่าได้เบิดมื้อเด้จ้ะพี่น้อง เจ๊นี่บ่ได้หยัง แต่ว่างานเฮือนงานหยังเฮ็ดอยู่เด้ จักไปเอาแฮงมาจากไสเบิดดอก แต่ว่าเจ๊บ่มีลูกน้อยเนาะ มันก็เลยแบบบ่ต้องไปเฮ็ดหลาย เสื้อผ้าก็ซักอาทิตย์ละเทื่อจั่งซี้นะ ลางเทื่อก็บ่ได้ซักดอกจ้ะ เก็บเอาไว้ก่อน <laughs> เพราะว่าเจ๊บ่ค่อยไปช้อปปิ้งช้อปหยังเด้พี่น้องจ๋า เจ๊บ่ค่อยมักปานใดช้อปปิ้งเนาะ ไปซื้อกับข้าวบ่ไปอยู่ แต่ว่าไปช้อปปิ้งหลังเลิกงานแล้วก็แล้ว อาทิตย์ละครั้งพอจ้ะ บ่ได้ไปช้อปปิ้งแบบซื้อกับข้าวซุมื้อนะคะ ชีวิตมันแตกต่างอยู่ คันอยู่เมืองไทย โอ้โห เจ๊นี่ซื้อกับข้าวซุมื้อ สมัยเป็นสาวโรงงานแหมหือ โอ้ยเนาะ เว้าฮอดสาวโรงงานซ้ำ <laughs> โอ้ย พี่น้องจ๋า โอ้ย ป๊าดปะนะ ข้อยสิเก็บจั่งใดเบิดนั่น เก็บจั่งใดเบิดล่ะพี่น้องจ๋า เบิ่งแน่ ตะกร้านี่ก็ใหญ่ใหญ่แหม เปีย ข้อยเฮ็ดจั่งซี้ซะก่อนตะกร้าแหม เก็บแล้วก็โยนลงเลย ตะกร้านี่บ่ใหญ่ค่ะ แต่ว่ามันลึก ลึกหลาย คัดเอาเนาะพี่น้องจ๋า เอา เก็บจั่งซี้ละมื้อนี้ คันเก็บจากดอกเทิงจั่งซี้ หักจั่งซี้ มันเก็บง่ายเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า แต่ว่าย่านมันหักดอก ดอกมันหักเนาะ ก็เก็บหลายๆ แบบหลายๆ สไตล์ให้เบิ่งเนาะ เพีย ฝนตกหลายมื้อเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า แต่มื้อนี้ฝนตกแล้วก็หยุดแล้ว โชคดีเนาะ คันฝนตกนี่เฮาเก็บบ่ม่วนอีหลีเด้อค่ะ เก็บบ่ม่วนปานนี้ดอกค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ทุกท่านจ๋า ฝากกดแชร์นำเด้อ แชร์ไปเฟซบุ๊กก็ได้ แชร์ไปหยังก็ได้จ้ะ <laughs> แชร์ไปโลดจ้ะ <laughs> แชร์ให้พี่น้องป้องปายได้เบิ่งเนาะ <laughs> ข้อยก็ว่ามันสะออนเด้ เห็นเห็ดหลายๆ จั่งซี้แหม ไปไปไปต่อค่ะ โอ้ย เห็ดเหลือง เห็ดเหลืองค่ะ โอ้ย โทรศัพท์มา ได้เบรกรับโทรศัพท์ก่อน โอ้ย โทรศัพท์มาหยังยามนี่ <laughs> อ๋อ เสียงมันกรอบอีหลีเด้อจ้ะ ป่านี่มันบ่ค่อยใหญ่เนาะ ขาบ่ค่อยยาว โอ้ย อันนี้บ่เก็บดอกค่ะ โอ้ย ขอโทษเด้อจ้ะเด้อ ขอโทษเห็ดจ้ะ ข้อยเก็บเจ้าแล้วข้อยบ่เอาไป ข้อยขอโทษเด้อ ขอโทษหลายหลายจ้ะ ขอโทษเห็ดแหม ข้อยขอโทษเพิ่น เอาเลยค่ะทุกท่านจ้า เดี๋ยวเราก็ <laughs> จะต้องจากกันไปแล้วนะจ๊ะ คลิปนี้ ได้เยอะแล้วจ้ะ โอ้โห คือว่าตะกร้าเนี้ยมันลึกมากนะจ๊ะทุกท่าน <laughs> ใหญ่แล้วก็ลึก ได้เยอะ เยอะแล้วมีแต่ดอกสวยๆ มีทั้งดอกเหลือง เห็ดเหลืองแล้วก็เห็ดดำจ้ะ ควบคู่กันไปเนาะ ไป เดี๋ยวก็ระหว่างทางก็ เจ๊ก็จะเก็บไปเรื่อยๆ เนาะ <laughs> ตอนนี้ก็จะหันหลังเดินกลับบ้านกันแล้วจ้า <laughs> ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้เจ๊พาเพลินนำได้จ้าทุกท่านจ้า เบิ่งแน่ ป่าเนาะ เงียบสนิทเลย เงียบสนิทชิดเชื้อจ้ะ ไปค่ะ ไปค่ะ ทางเดินกลับบ้าน แถมๆ ไปค่ะ <laughs> เจอก็เก็บไป มันพ้อเนาะ ก็เก็บไปเนาะ โอ้ย ดูสิคะ เละแล้วค่ะ บ่ได้ค่ะอันนี้ เอาค่ะ ได้ประมาณนี้แหละค่ะนะคะ เอามารวมกัน <laughs> ได้เท่านี้ งั้นก็เดี๋ยวเราจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ มาเจอกันคลิปต่อไปค่ะ ดูน้ำไหล น้ำไหลจากภูเขาแรงมากค่ะ โอเคนะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีจ้า